5, 4, 3, 2, 1.
ฉะเชิงเทรา เดี๋ยวจะพาไปดูหัวนะคะ นี่ดูนะคะ มันโครงการสิงห์ยิ้ม แต่อินทรีย์ค่ะ ตามไปดูกันนะคะ ตามไปดูมัน3 เดือนกันนะคะ ยะ ไหนอยู่ไหนเนี่ย มาดูนะคะมาดูนะคะ นี่ค่ะ นี่มาดูมัน3 เดือนนะคะมัน3 เดือน 3 เดือนดูนะคะให้ดูต้นนะคะดูต้นนี่เป็นมันอินทรีย์นะคะยังไม่มีเคมีนี่ดูต้นดูใบดูแล้วเรามาดูหัวนะคะดูหัว นี่นะคะ โอ้ย โอ้ อันนี้3 เดือน เข้ามาใกล้ๆเอาน้ำจอบเข้ามา อันนี้คือ ความ3 เดือน ยังใส่ปุ๋ยไม่ครบนะคะ อันนี้ นี่ดู ว้าว นี่ดูนะคะ นี่ดูนี่ดูนี่ดู อ่ะ แล้วดูนะคะหัวเกือบเท่ากับด้ามจอบดูความดกออกรอบดูใบดูต้นดูความอวบของต้นดูความสมบูรณ์นะคะดูใบดูนะคะนี่คือ เป็นมันสำปะหลังอินทรีย์นะคะของสิงห์ยิ้ม เบนซ์สิงห์ยิ้มการันตีค่ะ หนัก อย่าช่วยยก ดูต้น หนักหนัก หนัก ดูหัวนะคะเนี่ย ไม่ต่ำกว่า20หัวนะคะเนี่ย แล้วดูต้นสมบูรณ์อยู่อ่ะ นี่มี4กิ่งหักไป1กิ่ง วันนี้วันที่ 4 พฤษภาคม 2560 ตอนนี้อยู่ที่อำเภอชำปางาม ใช่ปะ บ้านชำปางาม
ใช่ครับ
อำเภอ
สนามชัย
สนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรา นี่คือเป็นแปลงมันที่ ก่อนหน้านั้นนะคือก็ปลูกแตงโม แล้วก็ปลูกมันสำปะหลังไม่ได้ผล แต่เรามาทดลองปลูกดูอันนี้10 เดือน เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ามัน10 เดือนเนี่ยอันนี้เป็นพันธุ์ระยอง11พัน10ระยอง11 10 เดือน ให้ดูนะคะวิดีโอซูมไปว่า มันติดทุกต้น ยาวลงไปเลยนะคะ และที่แปลงนี้เป็นที่ slope ข้างบนนี้ slope แต่เดี๋ยวเรามาดูหัวข้างล่างนะคะ ว่าที่ได้รับน้ำปุ๋ยเต็มๆอ่ะ ต้นละกี่กิโลอ่ะและเรามาลงชั่งก่อนนี้กันมา ชั่งเลย ดูกี่โล
10 กิโลครึ่งครับ
10 กิโลนะคะต้นนี้ อันนี้เราลองสุ่มดูต้นแรก10 กิโลเดี๋ยวเรามาดูต้นต่อๆไปนะคะว่ามันจะถั่วเฉลี่ยต่อไร่เนี่ยคือประมาณกี่กิโลนะคะ โห ต้นนี้9 กิโลครึ่ง ถ้าช่างเดินหน้าไปครึ่งกิโลก็10 กิโลอ่ะเนี่ย กอนี้ก็10 กิโลนะคะนี่ อ่ะ กอละ10 กิโลของซูมาสูเข้ามาใกล้ๆกันละ9 โลครึ่งถึง10 กิโลอันเนี้ย โอเคคืนที่แล้วเราดู ถ้าเกิดนั่งกับปุ๊บนะ อันนี้เง่า มันเรานะคะเนี่ยถ้าเป็นเง่ามันสิ่งยิ้มเนี่ย ถั่วเฉลี่ยจะประมาณ8 ขีดถึง1 กิโล นี่ดูเง่า ดูเง่าต้นนี้นะคะว่ามีงอกอนี้มี1 2 3 4 5 6 กิ่ง 6 กิ่งนะคะ1 กิโล เนี่ย อันนี้ ได้ยินไหม อันนี้คือจากที่น้ำปุ๋ยไหลลงมา แล้วก็เป็นต้นสุดท้ายที่รับน้ำปุ๋ยเต็มๆดูนะคะว่ามันจะกี่กิโล โอ้ยเหนื่อย ไป หนัก กิโล
14 15 กิโล
15 โล 15 กิโลใช่ไหม15 กิโลพร้อมเง่า ตีเง่าไป1 กิโล ก่อนเนี้ยเหลือ14 กิโล เนี่ยแต่ข้างบนที่เราใส่ปุ๋ยมาเรื่อยๆแล้ว ก็คือได้บ้าง ก็แค่ 7-8 โล แต่พอน้ำปุ๋ยมาไหลสุดท้ายเนี่ย กอสุดท้ายเนี่ย10 กว่ากิโลต่อต้น นี่ถือประสบผลสำเร็จมาก สุดยอดเป็นยิ้ม ไปกระทั่ง อ๊บ อันนี้หนักมากนะคะ กี่กิโล จานดู
15 ครึ่ง
กี่กิโลคะ
เกือบ16
อันนี้16เพราะว่าตาช่างเราเกินไปครึ่งกิโล15 16 กิโล ตะกี้เราอยู่ข้างบนต้นนั้น10 กิโล พอเราอยู่ข้างล่าง16 กิโลอะ มาดูอีกหนึ่งกอฮึบ ดูสิคะว่าจะกี่กิโล เหนื่อย อันนี้หนักมาก15 กิโล อันนี้เป็นข้อมูลได้เลยนะคะว่า ข้างบนเนี่ยคือมันเป็นที่ สโลปลงมาน้ำปุ๋ยไหลลงมาใส่ปุ๋ยเท่ากันแต่ข้างบน10 กิโลต่อต้นอันนี้15-16 กิโลต่อต้น ชัดเจนแล้วนะคะว่าปุ๋ยสิงยิ้มตอบโจทย์ได้